พูดคุยกับพี่เอกธนรัตน์อิศรกุลนะครับ บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงอยู่กับพวกเราครับ สวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องพิธีกรทั้งสองท่านครับ แล้วก็แฟนรายการทันหุ้นแล้วก็แฟนรายการหลักทรัพย์บัวหลวงครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมอ่ะก่อนที่จะไปคุยเรื่องราวของกลยุทธ์การลงทุนตลาดหุ้น
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเมื่อวานนี้
<laughs>
พอได้รับทราบข่าวจากครม.นะฮะ
อืม
รีดภาษีหุ้น ขายหุ้นเนี่ยนะฮะพี่เอกมันจะส่งผลยังไงในมุมของของพี่เอก
ครับ อ่าโอเคครับก็จริงวันนี้นะครับก็เตรียมข้อมูลนะวันนี้ก็จะมีสามเรื่องแน่นอนครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องที่วันนี้ผมคิดว่าหลายท่านเนี่ยคงจะคุยกันนะเจอหน้ากันไปคุยแล้วเรื่องกับการเก็บภาษีขายหุ้น
ค่ะ
เมื่อเช้าก็ได้นั่งฟังน้องพิธีกรทั้งสองท่านพูดถึงไปก็ผมคิดว่าก็เป็นข้อมูลนะเป็นรายละเอียดที่วันนี้เดี๋ยวคงจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งครับว่ามุมมองหรือว่าจะมีมุมมองที่แบบมีมุมมองที่อาจจะ นอกกระแสหน่อยหรือเปล่ามีเรื่องอะไรบ้างนะเดี๋ยวมาพูดกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกสองเรื่องนะที่ผมคิดว่าวันนี้คงจะมาคุยกันคือแน่นอนครับว่าคงจะต้องมามองกลุ่มอุตสาหกรรมแล้วเมื่อกี้ก็ได้ฟังน้องพิธีกรพูดถึงกันว่ามีเรื่องท่องเที่ยววันนี้ก็เผอิญจ๊ะเองพอดีว่านี้ก็เตรียมเรื่องท่องเที่ยวมาแต่เพียงแต่ว่าเราจะมามองภาพใหญ่ว่าท่องเที่ยวเนี่ยรอบนี้เราเห็นได้ชัดว่าตัวเรื่องตัวเลขนักท่องเที่ยวที่มีการฟื้นตัวใช่ไหมครับ
ว้าว
โหตอนนี้กอดการจองห้องพักก็โหยากขึ้นแล้วนะแต่ว่ามาดูซิว่าท่องเที่ยวตัวไหนจะเป็นหุ้น top pick อ่ารอบนี้นะคือเรียกว่ายังมี upside จะมีโอกาสขึ้นไปนะรอบนี้ได้ก็เราจะมีหุ้น top pick สามตัวแล้วกันนะครับในกลุ่มที่เป็นท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มาปิดท้ายด้วยในส่วนตัวกลุ่มโรงพยาบาลครับอ่าอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยมาเรียกว่าขึ้นยกแผงเลยนะมาดูซิว่าโรงพยาบาลรอบนี้นะครับเราเลือกอะไรอ่ะแบ่งหินไว้หน่อยว่าก็จะมีระหว่างโรงพยาบาลขนาดใหญ่แล้วก็โรงพยาบาลขนาดกลางนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่ารอบนี้แล้วเราจะเปลี่ยนมุมมองหรือเปล่าจะมาเลือกโรงพยาบาลกลางหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่เหมือนเดิมอันนี้ก็จะมีสามเรื่องที่วันนี้คงจะมาคุยกันครับผม
ค่ะ
ครับผมอ่ะดีเลยครับอ่าเราไปเรื่องของภาษีขายหุ้นก่อนไหมเดี๋ยวค่อยไป
ได้
เรื่องของภาวะตลาดกันเชิญฮะ
โอเคได้ครับนะครับอ่ะโอเคเรื่องภาษีขายหุ้นผมคิดว่าตอนนี้ก็ทุกคนพอจะได้ทราบข่าวแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับก็เอาเป็นว่าตอนแรกก็มีน้องโทรมาเหมือนกันอ้าวพี่ครับมีมาตรการของทางภาครัฐก็ได้ก็นึกว่ามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอ่าก็รออยู่เหมือนกันพอช่วงปลายปีจะมีมาตรการกระตุ้นอย่างเช่นการบริโภคการท่องเที่ยวใช่ไหมครับปรากฏไม่ใช่นะเป็นมาตรการเรื่องเก็บภาษีขายหุ้นอ่านี่ก็ออกมาแล้วนะครับก็เป็นว่าคงจะต้องรอทางกฤษฎีความเขาตีความอีกทีหนึ่งนะครับแต่โดยรวมภาพโดยรวมก็คือก็จะมีการเก็บภาษีขายหุ้นโดยเริ่มก่อนนะที่
ค่ะ
ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะก่อนจะเก็บเต็มเพดานเลยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ตอนนี้ฟังความเห็นหลายฝ่ายแล้วนะครับก็มีทั้งฝ่ายที่แบบมองเออมันก็ดูเหมาะสมนะฮะบางฝ่ายก็บอกเออมันก็จะมีข้อที่แบบต้องระมัดระวังนะอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีมุมมองนะครับทั้งมุมมองในภาพระยะสั้นระยะกลางด้วยนะครับก็เป็นว่าก็มีเสียงที่ค่อนข้างจะหลากหลายเหมือนกันนะครับแต่โดยรวมเนี่ยคิดว่าคงจะมองไว้ประมาณสัก สองสาม มุมด้วยกันนะครับมุมแรกก็คือทางฝั่งรัฐบาลเองนะก็คิดว่าคงจะได้ ได้ได้ได้รับเงินนะครับจากก้อนนี้นะครับก็คือในเรื่องการเก็บภาษีนี่แหละนะครับก็ได้เงินไปนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าอันนี้ชัดละนะครับแต่ฝั่งที่เป็นในฝั่งที่เป็นนักลงทุนนะฝั่งที่เป็นโบรกเกอร์อันนี้ผมคิดว่าก็จะมีเสียงนะฮะหลายเสียงเข้ามาว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยมันมันจะมีผลลบหรือว่าผลบวกอย่างไรนะฮะก็มีหลายกระแสครับโดยมันเริ่มจากผลที่ผมมองว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดก่อนนะก็คือในเรื่องความกังวลเนี่ยต่อสภาพคล่องในระบบเนี่ยมันอาจจะลดลงไปครับ
อืม
โดยเฉพาะการเทรดที่เป็นลักษณะพวก program trade หรือว่าเป็นพวกที่เป็นการเทรดเก็งกำไรแล้วกันนะหรือเป็นพวกอะไรนะ high frequency trading เนี่ยเพราะว่าเขาจะมีการซื้อขายบ่อยมากพอมีการซื้อขายบ่อยมากเนี่ยโหพอมาเจอเรื่องตัวเรื่องการเก็บภาษีด้วยเนี่ยอันนี้มันก็จะมีตัว
ค่ะ ภาษี
cost ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กกับหุ้นเก็งกำไรเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบนะครับในในในเรื่องตัว volume การซื้อขายนะครับแต่อีกมุมนึงนะบางคนมุมมุมบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้นักลงทุนต้องมีการปรับพฤติกรรมนะในการถือครองหุ้นให้มากขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเทรดเยอะมากเทรดสั้นๆเนี่ยก็จะโดนในส่วนของตัวตัวตัวภาษีนี้เข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการถือครองหุ้นอาจจะยาวนานขึ้นอาจจะต้องรอ timing อาจจะต้องรอแบบโอ้โหต้องถือสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเป็นภาพระยะกลางนะครับและอีกประเด็นหนึ่งคิดว่าก็น่าสนใจคือในฝั่งต่างประเทศต้องบอกว่าต่างประเทศเองนะครับก็ลองไปศึกษาดูคิดว่าก็จะมีหลายๆประเทศนะครับที่เขามีเก็บภาษีนะแต่ก็สัดส่วนไม่เท่ากันนะครับบางประเทศก็สูงกว่าที่สูงกว่าบ้านเราณปัจจุบันนะบางประเทศก็ต่ำกว่านะครับแต่จำได้ว่าตอนนั้นก็มีนโยบายนะของทางภาครัฐเหมือนกันตอนที่ช่วงก่อนนู้นเลยนะครับมีเรื่องกับตัวที่เป็นการอะไรนะเปิดเสรีค่าคอมอ่าช่วงก่อนต้นนั้นนะครับก็แปลว่า volume ตลาดเนี่ยก็กลับมาคึกคักอ่ะแต่จำได้ว่าในส่วนตัวโบรกเกอร์ส่วนใหญ่นะครับโดยเฉลี่ยก็เรื่องผลประกอบการนะก็ถือว่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มขึ้นตาม volume นะครับเพราะว่ามันก็มีการลดในส่วนตัวค่าคอมลงไปไอ้ว่าเคสเนี้ยผมคิดว่าคงจะต้องกลับมามองนะว่าตลาดจะตอบรับกับผลกระทบอย่างไรเพราะตอนนี้มันก็มีหลายกระแสเข้ามามากเหลือเกินครับ
อื
<laughs> ครับ
อืม
มครับผมอ่ะนะฮะก็มีมุมมองเยอะแยะเลยนะ
อืม
ใช่ใช่
ครับแต่เอาล่ะถ้าโดนจริงๆอ่ะกลุ่มกลางกลุ่มเล็กเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบหน่อยนึงจากตรงนี้ไม่หน่อยอ่ะไม่แน่
ครับ
<laughs> ครับผมเพราะว่าระวัติเทรดมันอาจจะหายไปหรือว่าสายเอ่อเขาเรียกว่า
ใช่
market maker นะฮะเขาก็โอ้โหต้นทุนมันก็ขึ้นมานะอ้าว
ค่ะ
ใช่
นะครับทีนี้ไปดูภาพของตลาดหุ้นครับพี่เอกครับวันนี้ก็ถือว่าบวกได้เล็กน้อยครับ
ครับ ได้ อ่าโอเคครับก็วันนี้วันสุดท้ายนะของเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็จะเข้าสู่เดือนธันวาแล้วแล้วก็จะข้ามปีใหม่แล้วนะครับก็เป็นเดือนที่ผมคิดว่าคงจะเห็นภาพตลาดก็จะเป็นภาพที่เป็นลักษณะคืออาจจะเป็นซึมๆออกข้างนะครับปริมาณการซื้อขายอะไรต่างๆคิดว่าก็คงจะเป็นภาพของการชะลอตัวแล้วก็เป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็ทุกปีเลยนะครับแต่ว่าในปีนี้นะก็มาตามซิว่าจะเป็นแบบทุกๆปีหรือเปล่านะแต่ว่ามันก็จะมีในเรื่องตัวประเด็นการลงทุนที่ดูน่าสนใจ นะครับในช่วงสิ้นเดือนนี้แล้วก็ช่วงเดือนหน้าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะครับขอมาเริ่มในส่วนตัวต่างประเทศก่อนนะต่างประเทศก็จะมีคืนนี้ครับติดตามทางประธานเฟดเนี่ยเขาจะมาพูดถึงทิศทางเรื่องตัวภาพเศรษฐกิจเงินเฟ้อนะครับตลาดแรงงานเนี่ยนะครับก็มาดูซิว่าท่าทีนะของเฟดจะเป็นยังไงนะซึ่งวันที่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า เดือนหน้านะครับก็จะมีการประชุมเฟดนะครับอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะแต่ว่ามาดูที่ท่าทีว่าจะเป็นยังไงเพราะว่ามันก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญออกมาครับในช่วงสิ้นเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนหน้าอย่างเช่นตัวเลข พี ซี อี อะไรต่างๆก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนตอนนี้ก็ลองเฝ้าติดตามอยู่ครับในส่วนบ้านเราอ่ะประชุมกนง.วันนี้นะก็คาดว่าน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ดอกเบี้ยเราน่าจะขึ้นไปประมาณ หนึ่งจุดสองห้า แล้วนะก็คิดว่าอาจจะมีการปรับขึ้นอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับแล้วก็ถ้ามองถึงในส่วนตัวปัจจัยในประเทศอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องกับตัวมาตรการนะมาตรการต่างๆนะครับอย่างล่าสุดรู้สึกจะมีมาตรการเยียวยาออกมาเยียวยาเรื่องตัวประเด็นเรื่องน้ำท่วมนะครับแล้วก็ก็อันนี้ก็เป็น sentiment คิดว่าคงจะเป็น sentiment ในเชิงบวกนะต่อกลุ่มที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านอะไรต่างๆพวกกลุ่มที่เป็นอะไรฮะดูโฮม global home pro หรือค้าปลีกกลุ่มนี้ก็คงน่าจะเป็นกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์นะครับจาก sentiment เรื่องนี้ครับอันนี้ก็เป็นปัจจัย
อืม
สามสี่เรื่องแล้วกันที่นำมาฝากครับ
กลับ กลับผมเอากรอบ SET จะอยู่แนวรับแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ได้โอเคครับมาดูกรอบ SET นะครับวันนี้ก็อยู่ประมาณล่าสุดตอนนี้หนึ่งสอง หนึ่งหกสองห้านะผมมองวันนี้คงจะเคลื่อนไหวนะครับอยู่ในกรอบแคบๆครับเอาเป็นว่า หนึ่งหกสองศูนย์ หนึ่งหกสามศูนย์ อยู่ในกรอบตรงนี้นะครับแล้วก็คิดว่าสัปดาห์ปัจจัยที่ต้องติดตามคือมันจะมีปัจจัยในเรื่องตัวต่างประเทศนี่แหละนะก็เอาเป็นว่าถ้ามันออกมาตัวลงตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแล้วก็เงินเฟ้อออกมาไม่ได้สูงมากเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นปัจจัยหนุนใน sentiment ในเชิงบวกในเดือนหน้าครับ
กลับผมอ่ะไปหุ้นที่น่าสนใจครับใช่หุ้นในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ครับอ่ะโอเควันนี้ก็เลือกมาเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับวันนี้ผมมีกราฟเกราฟสวยๆเนี่ยมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับดูกราฟนิดนึง
ค่ะ
นะครับอ่าอันนี้ ปึ๊บอ่าย้ายมาละโอเคครับอ่าดูกลุ่มท่องเที่ยวนะครับกลุ่มท่องเที่ยวนะครับเรายังมองว่าคือถึงแม้เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าราคาหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ผลประกอบการเนี่ยบางบริษัทก็ยังเป็นการขาดทุนอยู่แต่สังเกตครับว่าราคาหุ้นนี่ก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยอย่างเช่นหุ้นนะฮะตัว เอ ดับเบิลยู ซี เอ ราวันก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับผมคิดว่านักลงทุนที่มองกลุ่มนี้คงจะมองไปข้างหน้านะเพราะว่าสถานการณ์ท่องเที่ยวเนี่ยมันก็จะมีการฟื้นตัวกลับนะครับแล้วเผลอๆก็อาจจะมีการพลิกเป็นกำไรด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงไตรมาสสี่หรือว่าปีหน้าแต่เพียงแต่ว่าเราพยายามจะมามองว่าท่องเที่ยวโหเราคงจะมาซื้อหุ้นทั้งหมดเลยเนี่ยนะมันคงจะไม่ได้เราคงจะมามองเป็นการเลือก top pick นะว่าตัวไหนบ้างที่เป็นไล่เรียงอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนะที่เป็นตัวที่ดูน่าสนใจมากที่สุดนะครับผมขอมา wrap up ในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับก็เอาเป็นว่าในไตรมาสสี่แล้วก็ปีหน้านะครับเรายังคิดว่า outlook นะในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยยังดีอยู่ครับคิดว่าเราสังเกตได้ง่ายเลยถ้าสมมติว่าไปเที่ยวในช่วงปลายปีเนี่ยสังเกตได้ครับว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเป็นยังไง การจองห้องพักเป็นยังไง <laughs> การจองตั๋วเครื่องบินเป็นยังไง เรียกว่าก็ก็ค่อนข้างจะแน่นทีเดียวคนเยอะมากขึ้นนะครับ การปรับตัวของตัวในส่วนตัว room rate ค่าห้องพักตอนนี้ก็มีการขยับขึ้นไปละนะครับในช่วงฤดูท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ถ้ามองถึงในส่วนของตัวอย่างบริษัทเองเนี่ยเขามีการเตรียมความพร้อมนะครับ ก็จะมีการเข้าไปซื้อกิจการเพิ่มเติม ไปซื้อกิจการโรงแรมเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ถ้ามองจากนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับอย่างล่าสุดตอนนี้เนี่ยตัวเลขก็ประมาณอยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบล้านใช่ไหมครับ เราคาดว่า สิบ ล้านช่วงช่วงปลายปีนี้ สิบจุดห้า ล้านคน ปีหน้าเนี่ยเรามองน่าจะขึ้นไป double เลย แล้วก็โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนยังไม่มานะในรอบนี้นะครับแต่ว่าถ้ามาเมื่อไหร่เนี่ยมองว่าในช่วงแต่ปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าเนี่ยถ้าจีนมีการเปิดประเทศได้เนี่ยโอ้โหอาจจะได้เห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยกลับเข้ามาได้เพิ่มเติมขึ้นอีก
อืม
เพราะฉะนั้นกันนี้ก็เป็นธีมการลงทุนในหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวที่ผมคิดว่าภาพโดยรวมเนี่ยก็ยังมองในทิศทางที่ค่อนข้างดีครับ เพียงแต่ว่าถ้าดูจากในเรื่องตัวปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เรียนไปว่าหุ้นขึ้นมาแล้วในแต่ละตัวแล้วเราก็ต้องมามองว่าในแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีupside
อืม
ของการขึ้นได้อีกมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะถ้าดูจากชาร์ตเนี่ยเมื่อกี้ผมลืมพูดไปว่าอันนี้ก็เป็นในเรื่องตัว passenger คือผู้โดยสารนะครับที่มีการเข้ามานะทั้งขาเข้าขาออกของ เอ โอ ที เนี่ยก็เห็นได้ว่านะครับเนี่ยกราฟมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลย อันนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสอง
อืม
แล้วก็เราทายว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะขึ้นต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องตัวตัวตัวกลุ่มท่องเที่ยวนะครับคราวนี้กลับมาว่าแล้วรอบนี้นะตัวไหนบ้างที่เราขอเลือกนะเป็น top pick นะสามตัวเลยนะถ้าท่องเที่ยวเนี่ยสามตัวนี้เราคิดว่าน่าจะมีupside ของการขึ้นได้ค่อนข้างดีนับจากนี้ต่อไปนะครับ ตัวแรกนะครับเราเลือกตัว เอ โอ ที อ่า เอ โอ ที เดี๋ยวผมขออนุญาต
อืม
กลับมามองที่ชาร์ตนะครับดูชาร์ตเทคนิคไปพร้อมกันเลยนะฮะ
ชัดครับ
ตัวแรกเราเลือก เอ โอ ที ครับเพราะว่าโอ้โหแน่นอนว่าทั้งขาเข้าขาออกคือต้องผ่านอยู่แล้วนะ เอ โอ ที เนี่ยอันนี้ก็เป็นหุ้นที่เราเลือกนะครับเป็นอันดับหนึ่งนะครับคำถามคือตอนนี้โอ้โหราคาขึ้นมาขนาดนี้นะล่าสุดอยู่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ บาทเอ้ยยังจะไปต่ออีกหรือเปล่านะครับก็อย่างที่เรียนไปครับว่าโอ้โหพอธุรกิจท่องเที่ยวกลับมา เอ โอ ที ก็จะเป็นหนึ่งในหุ้นที่แบบคือตรงๆเลยรับตรงๆเลยนะทั้งขาเข้าขาออกเพราะฉะนั้นราคาทองนี้ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่จุดห้า บาทเนี่ยเรายังคิดว่ายังมีupside นะครับเราคิดว่ากำไรอาจจะมีการพลิกกลับมาเป็นกำไรได้ จากเดิมที่เป็นขาดทุนเนี่ยก็คือในช่วงประมาณสักไตรมาสหนึ่งปีหน้านะครับเราคิดว่าตัวนี้นะครับมีupside คือราคาเป้าหมายนะจะอยู่ที่ราคา แปดสิบห้า บาทนะครับก็เอาเป็นว่าในช่วง High Season นั้นแต่ช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนมีนาคมปีหน้าเนี่ยเรียกว่าน่าจะคึกคักได้เลยในเรื่องตัวนักท่องเที่ยวที่กำลังจะกลับเข้ามาครับอันนี้ก็เป็น number อันดับหนึ่งนะที่เราเลือกครับ
อืม
ค่ะ
อันดับสองอันดับสองครับอันดับสองก็จะเป็นในส่วนตัวธุรกิจโรงแรมครับเราเลือกตัว AWC อ่าเป็นหุ้นอันดับสองครับ เอดับเบิลยู
ค่ะ
ซี ส่วนใหญ่คือเป็นโรงแรมนะที่อยู่ที่อยู่ในประเทศครับเราคิดว่าโรงแรมในประเทศตอนนี้ก็หลักๆก็จะมีการฟื้นตัวนะแล้วก็รวมช่วงไตรมาสสี่ด้วยนะครับแล้วก็เขายังมีเข้าไปซื้อกิจการโรงแรมอีกสองแห่งเพิ่มเติมเลยนะเหมือนเขาเตรียมความพร้อมเลยครับว่าโอ้โหตอนนี้เล็งเห็นแล้วว่าข้างหน้าเนี่ยนักท่องเที่ยวน่าจะกลับเข้ามาได้ละก็มีการเข้าไปนะซื้อกิจการ เอ็ม เอ ต่างก็เริ่มมีทยอยเข้ามาก็ AWC เป็นหุ้นอันดับสองนะครับที่เราเลือกครับเราให้ราคาเหมาะสมนะที่ราคาอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดบาทอาจจะเกือบเจ็ดบาทครับสำหรับตัว เอดับเบิลยู
อืม
ซี นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาปิดท้ายนะครับอันดับสามนะที่เราเลือกก็จะเป็นตัวหุ้นเอราวัณนะผมจำได้ว่ารู้สึกว่าราคาหุ้นตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่บาทสามสิบแปดค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆแต่รู้สึกว่างบนะจะยังเป็นการผลประกอบการเนี่ยยังเป็นขาดทุนอยู่แต่คิดว่าคงจะเป็นการขาดทุนที่ลดลงนะครับแล้วก็ต่อเนื่องแล้วก็ปีหน้าคงจะลุ้นให้เป็นการ
ครับ
turnaround หรือว่ากลับเป็นกำไรได้นะครับส่วนตัวเอราวัณก็แน่นอนครับเป็นอันดับสามนะครับเรามองว่าหุ้นค่อนข้างจะขึ้นน้อยนะเมื่อเทียบกับกลุ่มครับยังคิดว่าราคายัง laggard จากช่วงที่ pre covid นะ pre covid ตอนนั้นน่าจะอยู่ราคาประมาณสักห้าบาทกว่านู่นนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ยังขึ้นน้อยแต่ก็มองว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยนะที่มันขึ้นน้อยเนี่ยก็มองขอมองเป็นโอกาสแล้วกันนะครับเราให้ราคาเหมาะสมของตัวเอราวัณเนี่ยไว้ที่ราคาห้าบาทยี่สิบครับ
อืม ค่ะ
อืมโอ
อ่าโอ
อ่า
เคชัดเจนมาก
เคครับอ่านี่ก็เป็นหุ้น top pick ใน
ค่ะ
ครับ
กลุ่มท่องเที่ยว
ค่ะ
โรงแรมครับผม
ครับผมไปอีกหนึ่งกลุ่มกลุ่มโรงพยาบาลครับ
อ่า
โอเคครับอ่ามาถัดไปก็จะเป็นในส่วนตัวนะครับลาโรงพยาบาลบ้างนะครับโรงพยาบาลสังเกตครับว่าหลังๆเออหุ้นเริ่มมากลับมาคึกคักนะเริ่มกลับมาคือทั้งมาทั้งกระบี่เลยทั้งโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลกลางเลยวันนี้นะครับเราก็เลยมาพูดถึงธีมกลุ่มโรงพยาบาลว่าในช่วงครึ่งหลังจะเกิดอะไรขึ้นนะแล้วก็หุ้นอะไรที่แบบดูแล้วเนี่ยมันน่าสนใจมากที่สุดผมขอแบ่งค่ายอย่างนี้ครับก็คือค่ายแรกนะจะเป็นโรงพยาบาลใหญ่ก็คือจะเป็นหุ้นตัว
ค่ะ
บี เอช แล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส นะครับค่ายที่สองจะเป็นโรงพยาบาลขนาดกลางคือตัว
ค่ะ
บี ซี เอช แล้วก็ ซี เอช จี นะครับอ่ะเรามาดูก่อนว่าไตรมาสสี่จะเกิดอะไรขึ้นนะครับไตรมาสสี่เนี่ยเรามองว่ากลุ่มโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับกำไรนะก็คิดว่าน่าจะมีกำไรออกมาเนี่ยเป็นกำไรทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่ากำไรนะมันจะโตสลับกันนะครับถ้าเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะกำไรจะโตดีคือ year แต่ลดลง Q นะครับแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลขนาดกลางเนี่ยจะโต Q ลดลง year เออมันสลับกันเลยนะสลับกันเลยนะครับคราวนี้ภาพรวมเนี่ยนะครับเราคิดว่ากลุ่มโรงพยาบาลตอนนี้นะครับก็ดูแล้วเนี่ยกำลงกำไรโอเคแหละนะครับมันก็คงจะเติบโตได้เพียงแต่ว่าถ้าเลือกตอนนี้นะเราขอเลือกตัวโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลขนาดกลางครับอาจจะเป็นหุ้นที่กลับมาได้ดีกว่าในช่วงไตรมาสสี่เพราะหลังๆเนี่ยเริ่มเห็นว่าการกลับมาของผู้ป่วยโควิดเนี่ยตอนนี้คนเริ่มเข้ามามากขึ้นแล้วนะรู้สึกมันจะมีเริ่มมีแล้วฮะสายพันธุ์ใหม่เข้ามาแล้วนะจะอ่านข่าวนะครับก็เริ่มเริ่มมีคนที่แบบไปฉีดไปต่างๆมากขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองโรงพยาบาลขนาดกลางก็จะเป็นโรงพยาบาลที่เราคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์นะครับจากประเด็นตรงนี้นะครับในขณะที่
อืม อืม
pent up demand นะแล้วก็ในส่วนตัวพวกอย่างเช่น ตัวผู้ป่วยนะทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศตอนนี้ก็ถือว่าเพิ่มเข้ามาอย่างมีนัยสำคัญและโรงพยาบาลขนาดกลางนะเราก็เลยมองว่าราคาหุ้นที่เคยนะเคยขึ้นช้าเคยเป็นตัว laggard ในรอบนี้เนี่ยอาจจะกลับมาได้ดีในช่วงไตรมาสสี่นะครับก็เพราะฉะนั้นถ้าเลือกก็คือขอเลือกตัวตัว บี ซี เอช แล้วก็ ซี เอช จี เป็นหุ้น top pick นะครับในช่วงไตรมาสสี่ครับ
อืม
อืมครับผมโอเคชัดเจนฮะเอ่อดูดูเชิงกราฟสักหน่อย
โอเค อืม
อ่าดูกราฟหน่อยดูกราฟหน่อยครับอ่าดู
ครับ
บี ซี เอช นะครับมาดูตัวแรกก่อนนะ บี ซี เอช นี่ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่อ่ายี่สิบบาทยี่สิบตังค์นะครับผมถือว่าราคาหุ้นตอนนี้ก็ขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะแต่ดูเหมือนจะขึ้นได้ช้ากว่าตัวโรงพยาบาลขนาดใหญ่ซึ่งตอนนี้ราคาคงจะติดลมบนไปข้างบนแล้วครับแต่จุดสังเกตการขึ้นมารอบนี้นะครับผมลองนะลองลองลากเส้นนะใช้เทคนิคมาช่วยเนี่ยลองลากเทรนมาดูเนี่ยก็ปรากฏว่าเอ๊ะราคาตอนที่มันลากเนี่ยมันเหมือนมันมีทะลุนะไอ้ตรงทะลุกรอบข้างบนขึ้นไปนะครับแล้วจุดที่ทะลุเนี่ยนะฮะก็พอลองใส่ volume เข้าไปเนี่ยก็ปรากฏว่าไอ้ volume มันก็เริ่มแบบขยับขึ้นมาด้วยนะก็เหมือนกับว่าตัว บี ซี เอส เนี่ยโครงสร้างแต่เดิมเนี่ยที่อาจจะขึ้นไปชนแนวต้านไม่ผ่านอาจจะเป็นลักษณะการเทรดที่เป็น band ขาลงเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้เหมือนกำลังมีการทะลุขึ้นไปก็แบบโครงสร้างอาจจะเป็นจุดกลับตัวหรือว่าเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้นได้นะครับที่สำคัญครับเราคิดว่าตัว บี ซี เอส เนี่ยในไตรมาสสามเนี่ยที่เขาเป็นการขาดทุนนะจากตัววัคซีนโมเดอร์นาที่เขาสั่งเข้ามาล็อตใหญ่นะแล้วก็ยังไม่สามารถจะขายได้หมดนะครับตรงนี้มันจะ write off ออกไปแล้วก็ทำให้ตัว บี ซี เอส เนี่ยกลับมาเป็นกำไรก็แปลหุ้นจะเป็นลักษณะการ turn around คือพลิกจากขาดทุนเป็นกำไรในไตรมาสสี่แล้วก็ช้าผมคิดว่าก็ฟ้องเหมือนกันนะว่าราคาหุ้นกำลังมีโอกาสการเปลี่ยนโครงสร้างนั่นเองครับก็ถือว่าสัญญาณหุ้นตัว บี ซี เอช ใช้ได้ครับอันนี้แผนการเทรดอ่ะราคาเบรกตรงยี่สิบบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็มีการย่อกลับลงมาผมคิดว่าย่อกลับลงมาก็ดูโครงสร้างไม่ถึงกับแย่มากนะครับน่าจะเป็นการพักตัวนะบนโครงสร้างที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นซะมากกว่าแนวรับผมมองสักประมาณอาตีสักสิบเก้าไปปลายแล้วกัน สิบเก้าจุดเจ็ด ถึงประมาณสักยี่สิบบาทแล้วกันที่ว่าถอยมาเยอะนะครับส่วนกรอบด้านบนรอบนี้คงจะมองลุ้นการทะลุไฮครับตั้งแต่ราคายี่สิบเอ็ดบาท
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบอ่ะก็ผมคิดว่าราคาหุ้นน่าจะมีโอกาสพักตัวแล้วก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนได้ครับ
อืม
แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว ซี เอช จี อ่าอันนี้ก็เป็นกลางอันนึงตัวนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นตัวที่ถ้าสมมติเลือกระหว่างตัว
ครับ
บี ซี เอช แล้วก็ ซี เอช จี โรงพยาบาลขนาดกลางด้วยกันนะฮะผมคิดว่าตัว ซี เอช จี ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ขึ้นช้ากว่าสาเหตุก็เพราะว่าราคาหุ้นยังไม่ได้มีการเบรกนะตรงตรงโซนตำแหน่งแนวต้านขึ้นไปยังไม่ได้มีการ
อืม
break high ขึ้นไป ซี เอช จี ถ้าจะเบรกได้ก็อยู่ที่ราคาประมาณ สามจุดเจ็ด ครับถ้าท่านผู้ชมบอกว่าจะซื้อแบบปุ๊บให้ขึ้นเลยเนี่ยต้องทะลุ สามจุดเจ็ด ก็จะเป็นโครงสร้างการเปลี่ยนแนวโน้มหุ้นก็น่าจะขึ้นได้ดีอาจจะไปได้ถึงราคาประมาณ
ครับ
สามจุดเก้า ถึง สี่ บาทได้เลยครับ
ครับผมเอานะครับ
อืม ค่ะ
วันนี้
อืม
ก็เห็นภาพไปนะฮะ หลายตัวเลยทั้งกลุ่มโรงแรมกลุ่มโรงพยาบาล
ค่ะ
ถึงเวลาคำถามแล้วครับ พี่มนต์ครับ
ค่ะไปกันที่
ครับ
พี ที จี ค่ะ
โอเคครับอ่ามาดู พี ที จี ครับอ่ะตอนนี้ราคา สิบสี่จุดเจ็ด โอเคครับผมคิดว่าดูกราฟเกริฟดูค่อนข้างใช้ได้ครับใช้ได้นะครับจริงๆโครงสร้างหุ้นเนี่ยมันเป็นการออกข้างมานานแล้วนะแล้วก็แกว่งอยู่ในกรอบระหว่าง สิบสามบาทห้าสิบ ด้านบนก็ สิบห้า บาทกว่า สิบหก บาทมานานแล้วแต่รอบนี้ผมคิดว่าถ้าดูระยะสั้นนะหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือมันขึ้นจากแบนล่างขึ้นจากกรอบล่างตรงราคา สิบสามบาทห้าสิบ ขึ้นมาครับผมคิดว่าตอนนี้คงจะกลับขึ้นไปนะลุ้นกรอบบนแล้วกันนะครับแนวต้านสักประมาณ สิบห้าจุดห้า ถึง สิบหก บาทครับ
อืมค่ะ ตัวต่อไป ซี อาร์ ซี ค่ะ
ที อาร์ ซี อาร์ มาดูตัวพวกรับเหมา construction บ้างโอเคครับรับเหมาหลังๆก็รู้สึกไม่ค่อยเห็นนะเรื่องตัวงานประมูลอะไรต่างๆนะครับก็เป็นว่ารับเหมาก็เป็นกลุ่มที่ผมกำลังเฝ้าดูอยู่ครับแล้วก็ตามถ้ามันเริ่มเห็นการประมูลอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยนะครับผมคิดว่ากลุ่มรับเหมาเนี่ยอาจจะน่าจะกลับมาได้นะเอาเป็นว่าช่วงนี้ก็คงจะต้องเฝ้าไปก่อนส่วนราคาหุ้นตัว ที อาร์ ซี ก็คงจะลงมารอข้างล่างแล้วครับยังไม่น่ามีอะไรในขณะที่ราคาหุ้นตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า ตังค์อาจจะเป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กด้วยซึ่งพอช่วงหลังเนี่ยนะครับหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กผมมองว่าตลาดพอ volume มันลดลงไปนะในช่วงปลายปีแล้วมีเคสเรื่องมอเคสเรื่องประเด็นเรื่องตัวเก็บภาษีหุ้นอีกผมคิดว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กตอนนี้คงจะต้องอาจจะต้องชะลอไปก่อนครับอาจจะไม่ยังไม่ถึงรอบแล้วกันครับ
ค่ะ ตัวต่อไปกราฟค่ะกราฟ
อ่ามาดูหุ้นใหญ่เลยเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าหุ้นเล็กชะลอถามหุ้นใหญ่เลย
อืม
<laughs> ดีครับได้นะครับโอเคครับกราฟโรงไฟฟ้าอ่าโอเคครับราคาตอนนี้ห้าสิบสองบาทอันนี้ถือว่าเป็นหุ้น top pick นะครับในกลุ่มโรงไฟฟ้าของเราครับเราก็ยังเชียร์นะแล้วก็ยังคิดว่าในเรื่องตัว Momentum Earning ในไตรมาสสี่ยังน่าจะขึ้นได้ครับน่าจะเป็นลักษณะคือมีกำไรได้เพราะฉะนั้นราคาตรงนี้ก็คิดว่าอยู่ในการสะสมนะในเรื่องของตัวชาร์ตก็เป็นการ sideway ออกข้างแต่รอจังหวะของการเบรกมากกว่านะครับตำแหน่งที่มองการเบรกก็คือประมาณโซนห้าสิบสามบาทครับผมคิดว่าราคาทะลุ
ค่ะ
high ในรอบสัปดาห์ได้น่าจะวิ่งดีนะก็เป็นจุด follow ได้ครับห้าสิบสามบาทเบรกได้ก็มองที่ประมาณโซนในใกล้ high ครับห้าเจ็ดห้าแปดได้เลยครับ
ค่ะตัวต่อไป ที เอฟ เอ็ม ค่ะ
ที เอฟ เอ็ม อ่าโอเคครับมา ที เอฟ เอ็ม นะครับโอเคครับราคาเก้าบาทตอนนี้ดูจะ volume จะหายหายไปนะครับโครงสร้างหุ้นก็คือลงมารอแล้วนะตัวนี้ผมคิดว่ายังไม่ได้มีอะไรครับเป็นการออกข้างมากกว่าแต่ถ้าถามว่าตรงนี้จะขายไหมนะจะต้องตัดพอร์ตไหมผมมองว่าราคาหุ้นคือมันลงมากองด้านล่างแล้วนะครับถ้าเป็นผมถ้าติดอยู่เนี่ยผมขอรอแล้วกันแต่ยังไม่ขายนะเรื่องจะรอหารอจังหวะหารอปัจจัยใหม่ของตัว ที เอฟ เอ็ม ครับราคาคงจะอยู่แถวนี้ไปสักระยะหนึ่งก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวต่อไป PRM ค่ะอ่าหุ้นเรือ
พีมามารีนอ่าได้ครับตัวนี้ครับโอ้ตัวนี้ดูไม่ธรรมดานะช่วงนี้ราคาเบรกขึ้นไปได้สวยเลยครับล่าล่าสุดตอนนี้ก็คือเจ็ดบาทห้าตังค์แล้วนะครับมาพร้อม
ค่ะ
volume ด้วยนะแต่การขึ้นมาตรงนี้อาจจะตึงๆหน่อยนะเพราะว่ามันอยู่กรอบบนในแง่ indicator ถ้าถามผมตอนนี้ราคาน่าจะมีการติดนะโซนโซนกรอบแนวต้านสักระยะหนึ่งก่อนนะเพราะว่าตอนนี้คือภาพอยู่ในลักษณะที่เป็น overbought ครับอาจจะเห็นราคาหุ้นมีการพักตัวได้นะครับถ้าเป็นแผนการเทรด พี เอ็ม ผมรอจังหวะของการย่อจังหวะของการปรับฐานนะย่อลงมาคำถามคือแล้วย่อลงมาดูตรงไหนนะครับอ่ะนะครับผมใช้ชาร์ตเทคนิคช่วยก็แนวรับอยู่ตรงเส้นสีเขียวนี้ครับประมาณราคาหกบาทแปดสิบครับ
อืม ค่ะ ตัวต่อไป H H R ค่ะ S H R ค่ะ
อ๋อโรงแรมนะครับได้ครับ
ค่ะ
อืม
อ่าโอเคมาตัวนี้นะครับตัวอ่า H Hotel นะครับอันนี้อยู่ในกลุ่มโรงแรมอ่าต้องถือว่ากลุ่มโรงแรมเป็นกลุ่มที่ผมคิดว่าดูดูโอเคนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงไปแล้วเรื่องของนักท่องเที่ยว
ค่ะ
tourism ใช้ได้นะแล้วก็กลุ่มโรงแรมผมมองว่าโอเคเพียงแต่ว่าตัว เอช อาร์ เนี่ยอาจจะเป็นโรงแรมขนาดกลางขนาดเล็กนะครับอาจจะทำให้เราไม่ได้แบบ cover เรื่องตัวกำลงกำไรนะแต่ว่าดูจากโครงสร้างชาร์ตก็ถือว่ามาดีนะและราคาหุ้นนี่ค่อยไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆเลยจากสามบาทค่อยๆขึ้นมาตอนนี้แตะสี่บาทแล้วผมคิดว่าราคาหุ้นคงจะรอการเบรกขึ้นไปครับแล้วก็น่าจะเป็นลักษณะการขึ้นได้ตามกลุ่มนะกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มโรงแรมครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งหุ้นเล็กค่ะ สปาค่ะ สปา
สปาได้ครับอันนี้ก็หลังๆก็เริ่มมีคนถามกันอ่าอันนี้ก็อยู่ในพวกกลุ่ม อะไรฮะกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมการเปิดประเทศอ่ะสปานะก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ราคาหุ้นก็รอบนี้ก็ไม่ธรรมดาพอขึ้นมาผมคิดว่านักลงทุนก็ส่วนใหญ่ก็คือมองภาพเวลามีการเปิดเมืองเปิดประเทศหุ้นอันนี้ก็จะได้ประโยชน์แล้วก็เป็นหุ้นที่มาจริงครับรอบนี้ราคาขึ้นมาตั้งแต่ประมาณนู่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดบาทแปดบาทไล่ไปถึงราคาสิบเอ็ดบาทกว่าแล้วผมคิดว่าหุ้นตอนนี้เป็นการพักตัวครับนะแต่อย่างไรก็ตามการพักตัวรอบนี้เหมือนจะโครงสร้างยังไม่ถึงกับเป็นการเสียเทรนนะครับผมคิดว่าแนวรับเอาเป็นว่ารอบนี้สมมติว่าสัปดาห์นี้นะราคามันลงมาทำโลคือราคาสิบบาทห้าสิบนะวันนี้พยายามดึงกลับผมคิดว่าในช่วงตั้งแต่สัปดาห์หน้านะถ้าราคามันยืนนะไม่หลุดโลตรงบริเวณสิบบาทห้าสิบเนี่ยหุ้นน่าจะมีการกระตุกขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะอาจจะไปได้ถึงสักประมาณโซนสิบเอ็ดบาทห้าสิบถึงสิบสองบาทครับกลับไปที่เดิมกลับไปที่ไฮเดิมครับ
โอ้ ค่ะ อีกตัวค่ะ เอส เอ็น ซี ค่ะ
เอส เอ็ม
เอ็น ซี
อ๋อ เอส เอ็น ซี อ่ะครับได้
ค่ะ
เอส เอ็น ซี อ่ะหุ้นกลางๆเล็กๆครับก็ยังดูไม่ได้มีอะไรครับแต่หลังหลังๆสังเกตดูคือราคาหุ้น ลงมาทำโลนะแต่มันก็มี volume support นะ volume มันค่อนข้างใช้ได้นะครับ volume เนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยในราคาที่ลงมากองประมาณสิบสี่บาทตรงนี้ผมมองว่าคงต้องใช้เวลาครับอาจจะเป็นการออกข้างก่อนครับ
อืม
อืม
ค่ะ อ่ะ ตัวต่อไป บี เจ ซี ค่ะ
บี เจ ซี เหรอครับ
ค่ะ
ถูกใช่ไหมอ่าโอเค ตัวนี้เราเพิ่งจะมีออกตัว Tactical Idea ไปนะแล้วก็มอง point ตัว บี เจ ซี คืออยู่ในธีมเราอยู่ในกลุ่มค้าปลีกเราคิดว่าช่วงปลายปีช่วง High Season การบริโภคอุปโภคนะครับภาคเอกชนคงจะมีการฟื้นตัว กลุ่มนี้ก็ได้ประโยชน์ครับ แต่บี
ค่ะ
เจ ซี เนี่ยทำไมถึงเลือก เพราะว่าหนึ่งคือ valuation ตัวนี้ต่ำมากเมื่อเทียบกับกลุ่มเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยราคาตัวนี้สามสิบกว่าบาทเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับตัวตัวค่า standard deviation เนี่ยตอนนี้ลงมา band ล่างเลย
อืม
คือลบสอง เอส ดี เลยนะต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างต่ำทีเดียวนะครับ
ค่ะ
และยังคิดว่าในเรื่องตัวกำไรเนี่ยยังน่าจะเติบโตได้ไตรมาสสี่เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าตัวนี้ดูน่าสนใจนะกำไรโตแต่ valuation เนี่ยถือว่ายังไม่ได้แพงมาก ก็เลยมองว่าตรงนี้นะครับมองเป็นโอกาสนะครับในการทยอยซื้อสะสมกับตัวหุ้น บี เจ ซี ครับ
ค่ะตัวต่อไปค่ะ Home Pro ค่ะอ่า
อ่ามาครับอ่าโฮมโปรครับอีกตัวหนึ่งอ่าตัวนี้เราก็ชอบเหมือนกันแล้วก็เชียร์เหมือนกันครับเมื่อกี้ที่พูดถึงไปว่าประเด็นเรื่องอะไรนะฮะเรื่องเอ่อตัวน้ำท่วมใช่ไหมอ่าแล้วก็เรื่องมาตรการเยียวยากลุ่มนี้ก็คิดว่าคงจะได้ประโยชน์จากประเด็นเรื่องนี้เหมือนกันครับราคาตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
สิบสี่บาทสี่สิบ นะคิดว่าเบรกขึ้นไปตอนนี้คงจะไม่น่าจะวกกลับลงมาต่ำราคา สิบสี่ บาทละนะสิบสี่ บาทคงจะมองเป็นแนวรับนะครับแล้วก็รอบนี้คงจะมองลุ้น break high นะตั้งแต่ สิบห้า บาทขึ้นไปถึงราคา สิบห้าบาทห้าสิบ ครับ
อืมค่ะตัวต่อไปฮาน่าล่ะคะ
วันนี้เยอะนะครับโอเคได้เลยครับมาตอบหมดเลยมาได้เลยครับอ่าฮาน่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ มากันเรื่อยๆค่ะ
อ่าก็ยังมาต่อนะจริงๆตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นการพักตัวก่อนนะครับแต่รู้สึกว่าฮาน่าติดลมบนแล้วเอาเป็นว่าตัวนี้ผมคิดว่าคงจะมองเป็นการ trading เก็งกำไรนะครับเพราะว่าอีก part หนึ่งนะถ้าเรามองจากฝั่งอิเล็กทรอนิกส์มันก็มีปัจจัยเสี่ยงเรื่องตัวภาพใหญ่เรื่องตัวภาพ econ ในต่างประเทศในฝั่งยุโรปเองนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องประเด็นที่ความกังวลนะครับแล้วก็เรื่องตัวค่าเงินบาทที่มันเริ่มกลับมาแข็งค่าอันสองประเด็นนี้ผมคิดว่าทำให้ตัวกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันอาจจะมีประเด็นทำให้ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมารอบนี้มันอาจจะมีการพักตัวได้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มองเป็นการ trading เก็งกำไรนะครับ
อืม
มาดูแผนการเทรดตัวฮาน่าครับแนวรับนะผมมองที่ประมาณโซน สี่สิบแปด บาทนะแล้วก็ใช้จุดตัวนี้นะครับห้ามหลุดเอาเป็นว่าราคา สี่สิบเจ็ดนะแนวรับ สี่สิบแปดนะถ้าถอยลงมาต่ำกว่าหลุด สี่สิบเจ็ด บาทลงไปเนี่ยอาจจะต้องระวังละนะครับในทางกลับกันนะครับราคาถ้ามีการเบรกขึ้นไปแนวต้านคือชนกรอบบนนะบวก
อืม
สอง เอส ดี อยู่ที่ประมาณโซน ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก บาทครับ
ค่ะอีกตัวค่ะ เจ เอ็ม ที ค่ะอ่าลอง
อืม
อ่าน่ามา เจ เอ็ม ที ครับโอ้โหออกข้างเลยนะตัวนี้ก็ต้องรอครับนะเพราะคงหุ้นคืออ่าราคามันอยู่ หกสิบห้า มาตั้งแต่ช่วงวีคสองวีคเดือนหนึ่งด้วย
<laughs> ค่ะ
นะยังไม่ไปไหนเลยครับยังไม่มีอะไรครับตัวนี้นะครับก็ใช้เทคนิคเป็นตัวช่วยแล้วกันเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันเริ่มมีการ break high อ่า volume เข้าสัญญาณกลับตัวแบบนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมคิดว่าราคาหุ้นน่าจะมีการกลับตัวได้นะครับถ้ามองคือราคา หกสิบเจ็ด บาทเบรกได้ก็จะเป็นจุด follow buy ครับ
ค่ะอ่าอีกตัวหนึ่งค่ะ
ครับ
บี อี เอ็ม สุดท้ายค่ะ
อืม
บี อี เอ็ม อ่า เบม โอเคครับ อ่าขนส่งครับ
ค่ะ
ขนส่ง อ่ะ โอเคครับ อ่ะ ตอนนี้ เก้า บาทสลึงนะฮะ ตัวหุ้นขนส่งจริงๆ อยู่ในธีมเรานะ เราก็ทางโบรกเกอร์หรือหลักทรัพย์หลวงเราก็เชียร์ครับ ตัวนี้ยังอยู่ในธีม อยู่ในประเด็นเรื่องขนส่งนะครับ ก็คิดว่าภาคธุรกิจการเดินทางนะ ว่าจะเป็นการเดินทางในส่วนตัวรถไฟฟ้านะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนตัวทางด่วนเนี่ยนะครับ ก็น่าจะกลับมาคึกคักได้ แต่ราคาหุ้นตอนนี้ผมถือว่ามันยังไม่ค่อยขึ้นมากนักนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นหุ้นที่คือไม่ค่อยหวือหวามาก งั้นจังหวะของการเทรดตัว บี เอ็ม เนี่ยคิดว่าคงจะเป็นจังหวะของการซื้อสะสมนะ แนวรับคิดว่าคงจะอยู่ที่ เก้า บาทนะครับ ถ้าหลุดลงมาก็ไม่น่าจะลงมาต่ำกว่าราคา แปดบาทแปดสิบ นะครับ ในขณะที่กรอบด้านบนนะ
ค่ะ
ผมมองที่ราคาประมาณใกล้ๆสักประมาณ เก้าจุดหก ถึง เก้าจุดแปด ครับ
ครับผมอ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่เอกครับครบจริงๆขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ เต็มอิ่มเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ